จะวัดเชิงเหรอ ได้ดิ เวนอมมาน่าจะตายนะโอเคตายละ ได้อยู่ โอเคผมไป
อย่าลืมไปดู stream สดที่ Facebook Fanpage นะครับผม เจอกัน ผมขอแนะนำเพจบริการเติมคูปอง RoV ราคาสุดคุ้ม สะดวกปลอดภัย เพจพ่อมดเคเวอร์เปย์โดยใช้แค่ Open ไอ ดี เติมตรงผ่านเว็บไซต์ของ Garena ถ้าสนใจรีบทักไปทางเพจหรือแอดไลน์ไปที่ แอท เคเวอร์เปย์ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง เคเวอร์เปย์ เท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเนาะ ใครสนใจก็สามารถที่จะคลิกด้านล่างได้เลยนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้กับเจ้า Allain หรือเจ้าคิโตะคุงอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เรามีเซตไอเทมแล้วก็พลังแฝงแนะนำมาฝากนะครับผมก็เป็นเซตที่ได้ไปลอง test มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่โยนแน่นอนนะครับเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นเซตไหนแล้วก็พลังแฝงไหนนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่หน้าเซตไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเซตไอเทมก็จะคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับเซตไอเทมพลังแฝงแล้วก็ rune เนาะก็เดี๋ยวจะอธิบายไปทีละ step นะครับก่อนอื่นขอเรียกเซตไอเทมเลยว่าเซตทารอนแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นอ่าดาบทารอนนั่นเองเนาะต่อจากนี้จะเรียกเซตทารอนแล้วนะครับผมโอเค ก็เอ่อ rune นะครับอธิบายง่ายสุดก็คือใช้ rune เป็น Rage Spirit Strength หรือ rune คีสิบหกเจาะเวทเหมือนเดิมเลยนะครับเป็น rune ที่ผมใช้ตลอดเวลานะครับผม ต่อมานะครับพลังแฝงนะครับพลังแฝงก็จะเป็นเจ้าตัวเม็ดถั่วและ cooldown เหมือนเดิมนะครับอันนี้ต้องใช้อยู่แล้วนะสำหรับ Allain โคตรจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็เป็น Blessing นะครับ Blessing เนี่ยห้อยมาเพราะว่า เผื่อไว้ว่าชิ้นสุดท้ายเราอาจจะออกเป็น Ifrit Call หรือไอเทมคีชิ้นอื่นไม่ว่าจะเป็นดาบไฟฟ้า Ifrit Call หรือไม่ก็เป็น Silly String นะครับก็มันจะมีผล boost ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่ายังคุ้มค่าอยู่สำหรับ Blessing เนาะแต่ว่าชิ้นสุดท้ายไม่ได้ fix นะครับอาจจะออกเป็นดาบแดงก็ได้นะครับผม สมมุติว่าถ้าเราออกไอเทมที่มีความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับมันจะไป combo กับเจ้าตัว Holy Summoner ด้วยนะครับเพราะว่า Holy Summoner เนี่ยยิ่งความเร็วการโจมตีเยอะนะครับจำนวนครั้งที่ Holy Summoner ยิงออกมาเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับผมไม่เกี่ยวกับว่า Allain ออกของโจมตีแล้วไอออกของโจมตีเร็วแล้วความเร็วการโจมตีมันเท่าเดิมนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะมันมีผลกับเจ้าตัวเอ่อ Holy Summoner ด้วยนะครับยิ่งออกของตีเร็วมันจะยิ่งซอยออกมาเร็วนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับเป็น Mark of Frost นะครับพลังแฝงรองเนาะก็ Mark of Frost เนี่ยเริ่มมาคิดว่าไม่คุ้มนะครับแต่พอเอาไปเล่นเองเนี่ย ค่อนข้างคุ้มนะถือว่าดีครับตอบโจทย์ดีสำหรับ Mark of Frost เนาะต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัว Shadow Blade นะครับผมก็คือ เคลื่อนทุกครั้งที่โจมตีแล้วมันเคลื่อนที่อ่ะมันจะบวกโบนัสการโจมตีนะครับเป็นความเสียหายกายภาพนั่นเองเนาะเออเราอาจจะเป็นใช้เป็น Bone Cutter ก็ได้นะครับแล้วตัวกันสถานะนะครับผมก็แล้วแต่เราเลยที่เราถนัดนะครับผมคิดว่า มันก็ช่วย boost damage ได้ไม่มากหรอกครับสำหรับเจ้าตัว Shadow Blade นะประมาณนี้เนาะ โอเค เจาะกันที่เรื่องเซตไอเทมนะครับผมเซตไอเทมเนี่ย base จะขึ้นแค่ สอง ชิ้นก่อนนะครับ ก็คือเป็นดาบคิกับเอาตัว Talon นะครับผมชิ้นต่อมาเนี่ย อันนี้ผมไม่ fix นะครับผม คือสมมุติว่าถ้าเกมเรามันนำใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการดึงความแรงของเจ้าตัว Holy Summoner เข้ามาเนี่ย เราอาจจะไม่ออก สอง ชิ้นนี้เนาะเราแบบอีกฝั่งเป็น mage ใช่ไหมครับ แบบเป็น mage poke ที่แบบเออแล้วเกมเรานำนะ ย้ำว่าเกมเรานำนะครับ เราออกเป็นเจ้าตัวตัวนี้ก็ได้นะครับ เจ้าตัวยูเรแบนนะ คือมันจะมี passive ของเจ้าเอ่อ skill ติดตัวของมันนะครับ ก็คือเวลาเราจะอ่าเราโดนตีแล้วเลือดเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันจะสร้างโล่เวทมานะครับทำให้เราความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็ต้านสถานะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับผม โอเคเนาะ แล้วก็มีพลังแฝง Speed Up พลังแฝง Speed Up มันพลังแฝงเดียวกับเจ้าตัว Oni Arm นะครับผม เวลาเราโจมตีเราจะทำให้ความเร็วการเคลื่อนที่เราเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการไล่ฆ่าได้ดีนะครับ แล้วก็พอเลือดเราน้อยเนี่ย มันจะติด passive เป็นโล่ เราก็วิ่งเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็สามารถที่จะเลือกออก fight ได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นไอเทมที่ดีนะครับ combo กับ Holy Summoner ได้ด้วยนะครับ อันนี้สำหรับเกมนำเนาะ แต่ถ้าเกมไม่นำเกมทรงๆนะครับ เล่นระยะยาวก็ประมาณนี้นะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับผม ก็จะเป็นเซตประมาณนี้ ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ย เอ่อถ้าอยากได้อ่า damage ที่ชัวร์นะครับผม ก็คือเราออกเป็นคีอีกชิ้นก็ได้นะครับ เราจะได้ damage ที่ชัวร์ แต่ว่าถ้าใน fight เนี่ยเรามองว่าเราอาจจะไม่ได้โจมตีปกติมากขนาดนั้นนะครับผม เราเน้นแบบใช้ skill ulti เพื่อระเบิด fight ให้เพื่อนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีอะไรประมาณนี้ ก็ดาบแดงก็เป็นไอเทมที่คุ้มนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัดเลือดเนี่ยไม่ค่อยได้ออกเลยนะครับ ช่วงนี้คิดว่ามันอ่ามันถ้ามัน damage พอมันก็ไม่ต้องตัดอยู่ดีนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะออกตัดเลือดก็ได้นะครับ แต่การออกตัดเลือดชิ้นที่ หก มันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซตไอเทมของ Talon กับเจ้าตัว Holy Summoner นะครับ ก็ไปลองเล่นดูได้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมก็ไปลองดูกันได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะครับผม ไป
ดูซิ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า golden ถูกไหม
Wanna touch my ears?
เวทใช้ curse โอเค
Sure, but please be gentle, or they might fall off.
อะไรวะเนี่ย ก็พอๆกับเราใช้นกกระจิบตอนนี้แหละเนาะ
This will stain.
มาดิ มาดิ มาดิครับ แค่นั้น ผมบอกแล้วว่าผมมาแบบ aggressive วันเนี้ย
Wow.
อืม นิดเดียว ผมรู้แหละว่าแม่งจะมา แต่โยกหัวไม่ทัน จะวัดเชิงเหรอ ได้ดิ
Uh, I need Work on that.
คงไม่มี mage มาใช่ไหม ไม่มี mage มาหาผมใช่ไหม อย่านะ ไปแล้วจ้า ถ้ามันช้าเราตีไม่ได้เราก็ไม่ต้องตีแล้วครับเสียเวลา
Wow! These baristas are really impressive.
เพื่อเราเจ็บเราก็ไปตี dark ได้แล้ว อย่างนี้เราจะเสียทั้ง dark เสียทั้งอะไร ชั่งน้ำหนักหน่อยครับ ยืนมองการยืนมองไม่ได้ช่วยให้เราได้ object เราทิ้งเลยก็ได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องได้ขนาดนั้น เมื่อกี้ถ้าเราเปลี่ยนจากการเอา object ไปแบบ ไปเวทบูมันอย่างเงี้ยก็คุ้มแล้ว
You notice the doghead logo?
An enemy has been defeated.
A signature just for you! This will stain.
เอ้า flicker
Yeah! Gotcha! Watch out for the paint!
ดึงได้ปะโอเคไม่ทันละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ็บละ ตี dark เลยครับ บนสามล่างหนึ่งตายหนึ่ง
An enemy has been defeated.
ไอ้เคีย บนเก็บได้ไงวะเนี่ย เวเลส flicker ไปแล้วนะ ห้านาที
ดีมาก I can paint all day!
มึงหลุดพุ่มเวเลส ดึงโดนตายไม่มี flicker ไม่น่าจะมีเวนอม ดึงไปแล้ว ไปเล่นกับบนนะครับ ผมเล่นได้เวเลสมันไม่มีอะไรมาก
My design is practical and appropriate for the theme.
ไบทามมิ่งเลสนะ อยู่บน บนน่าจะสองตัวบวกบวกเวนอมมาน่าจะตายเลยโอเคตายละ
Watch out for the paint!
You have defeated an enemy.
สวย skill ultimate พร้อมแล้ว
This will stain.
สองวิน่าจะไม่ทันแฮะ อืม เสียดายอยู่ อยากได้ป้อมเลย แต่ไม่น่าได้ เอ๊ะ ได้นี่ว่ะ
รวมตัว
Let me show you my true colors.
ได้อยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โหดเกิน
Ultimate. An enemy has been defeated.
ดีมาก
Double kill.
สวย ไปทามิ่งบู
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ดึงออกมาเลย สวย โอเค แม่งผนิตทันอีก
Wow! Puppy latte art!
Your team has destroyed a tower.
These baristas are really impressive.
เอ่อ สลับได้เลยนะครับ ถ้าจะสลับอะเอาเจ็บได้อยู่ แต่ไม่น่าตาย
I modified these blades myself, so I can paint while swinging them. You'll be amazed.
มึงก็อยู่ด้วยความหวาดกลัวไปเพื่อน บนต้องการความช่วยเหลือนะ สามตัวบวกบวกข้างล่างตัวเดียว มันน่าจะเอาก่อน แต่เราน่าจะมาทัน
You noticed the doghead logo?
ถ้าจะเล่นไฟก็ได้อยู่
Well, I guess it's my signature now.
เลนกลาง ระวังด้วย
มาได้ปะ ผมฆ่าได้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
น่าจะตายอยู่
Gotcha! A signature just for you!
ล้างไปแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ultimate. An enemy has been defeated.
สวยครับ เอากรได้เลยนะ มันลงล่าง
On a full stomach, I can paint all day!
เลสมีอะ ดึงเลสเลย อย่าไปให้มันฟาร์มง่ายๆ
Splash!
สวยสวยสวย ถือว่าดี ถือว่าดี ลาดเลสได้ด้วย ตึงจัด
Did you see Butterfly? She's the- Let me show you my true colors! Yeah! This will stain!
ถ้าไม่มีเพื่อนนะ มึงตายในป้อมแล้วเวเลส แต่บายตายไง แค่นั้นไง
Watch out for the paint!
สม
An enemy has been defeated.
สมอะไรวะ มันตายไม่ใช่เหรอวะ มันสมอะไรวะ
The host prepared a graffiti wall for us to paint on. On a full stomach, I can paint all day!
skill สองยังไม่พร้อม super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Ultimate.
ได้ได้นะ ถ้าคีปมารอบนี้ผมเข้าข้างหลังได้
Paint reloaded.
รอรอคีปก็ได้ครับ หรือจะเข้าเลยก็ได้นะ ถ้าอยากเข้ากด Attack ผมเข้าให้ก่อนได้ โอเค มันไม่น่าเข้าแล้วล่ะ โอเค ผมไป
Your team has destroyed a tower.
Just for you.
An ally has been defeated. Shut down. Onslaught. Double kill.
สวย
Bloodbath. Your team has destroyed a tower. Aced.
Gotcha. Watch out for the paint.
อืม สองหนึ่งไม่น่าไหวไง
Yeah!
<laughs> ตี dark ได้นะครับ การเรียนตีแล้วด้วย อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด รอรอก่อนก็ได้
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวผมเซตล่างก่อน เดี๋ยวมันจะโผล่ map เอ้ย เปิดได้เลยนะ
You noticed the dog head logo?
แก๊กเรา ดึงสวยจัดเลย
Well, I guess it's my signature now.
อืม น่าจะเปิดได้แล้วนะครับ
Dominating.
This will stain.
ล้างเพื่อน กดถ่ายไปแล้ว กดล้างไปแล้ว
เจ๋งแจ๋ว
I can paint all day.
ปล่อยบนนะครับ แล้วก็ไปเล่นบน เดี๋ยวผมเล่นล่างให้ หืม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better. It does? Thank you.
สกอตไบ
Can you please check my ears to see if there's paint on them? Let me show you my true colors!
รวม ตัวเตรียมบวก
Dominating.
My blades are enough to take
ป้อมเลนกลาง ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
This will stain.
รอ Vanguard สองอะ Vanguard ที่ไม่ใช่ตัว ที่ป้อมขวา
Wanna touch my ears?
Vanguard ที่กำลังจะ เข้าพร้อมกันเนี่ย
Sure, but please be gentle, or they might fall off.
เข้าพร้อมกันสามทาง ไปเลดมั่วเนี่ย ล่างเข้าอ่ะ
A signature just for you!
เดี๋ยวยอมตายให้
An enemy has been defeated.
แต่น่าจะจบละ
Shut down. Legendary. Double kill.
มันมีเวนอมนะ มันจะเวนอมใส่อ่ะ คิกซี่อ่ะ
Shut down.
อืม
Your team has destroyed a tower.
ได้ป้อมเดียวแฮะ จริงๆ น่าได้สองป้อม ไม่เป็นไร สวยละ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด จริงๆ น่าจะเอ็นได้
I can't wait to see what other people look like.
อยู่แต่ไม่เป็นไร เกมเรานำเยอะอยู่ ชิวๆ
Gotcha!
ตัวมัน ตัวมัน late เก่งอะแหละ แต่ว่าตัว late มันจนนะดิ รอรอรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดึงนะ รอพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวผมจะตี
Wow!
ถ้ามันเดินผ่านมาก็ดึงมัน
Puppy latte art! These baristas are really impressive!
แล้วให้คิกซี่ burst นี่ออกไปไม่กล้าเล่นด้วย
Yeah!
<laughs> โอเคไม่เป็นไร รอ dark ก็ได้ครับ
Paint reloaded!
เดี๋ยวผมไปทำบนให้ dark น่าจะขึ้นเสร็จพอดี
This will stain.
ไบร์ทอยู่ซ้ายผมนะ ตรงนั้นน่าจะไม่มีใครเลยครับ ตีดาร์กได้เลย
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
น่าจะ ไม่ต้องโซนแล้ว ผมน่า จะไปทำบน
It does? Thank you.
ปล่อยเข้ากลางได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องปล่อยบนละ
I can paint all day.
ดับแดง
เลนกลางระวังด้วย
This will stain.
รอแป๊บตรงกลาง เคลียร์เลยเคลียร์เลย ขวาขวาเคลียร์เลย
My design is practical and appropriate for the theme.
การเรียนติดแล้วน่าจะขึ้นบอมได้แล้วมั้ง มันจะเวนอมนะ
Can you please check my
Your team has destroyed a tower.
Let me show you my true colors!
อืม ไม่ตาย
Onslaught.
ใจเย็นนะ เดี๋ยวผมเซตบนนะ ค่อยๆค่อยๆ ไม่ต้องรีบ กาลิจันติ
This will stain.
เดี๋ยวผมเข้าเทลให้
I splashed my art on the graffiti wall. Come check it out.
โอ้โอ
An ally has been defeated.
ฮี
An enemy has been defeated.
ฮีโร่เราตายฮะ
An enemy has been defeated. Double kill.
ฮะ
Ultimate.
อุตส่าห์ขายซื้อใต้เกิด ตายเร็วไปไหม เฮ้ย รอไปเล็กก็ได้ครับ ฆ่าได้อยู่ มันจะเวนอม ล็อกขา ล็อกอัพ ตาย ตีนะ แทงป้อมอยู่
You have defeated an enemy.
A signature just for you.
สวย ออฟเลนผมเกลียดโอเมนที่สุดเฮ้ย ตัวเราชนะโอเมนไม่ใช่ Allain พี่สามารถไปเล่นไหนได้บ้าง น่าจะ ถ้าผมผมไม่เกี่ยงเลนครับ ผมไปได้หมดแหละ ดีครับ ดีครับ เล่น Allain มือเก่งน่าดูนะครับ ไม่เก่งครับผม ผมเล่นจนไม่รู้จะ
Different target.
เล่นด้วยความรู้สึกขนาดไหนแล้ว